สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นขอแจ้งข่าวการประชุมเชิงสารออนไลน์นะครับในเดือนกรกฎาคม หกสี่เนี่ยนะครับซึ่งตอนที่หนึ่งนะได้จัดไปแล้วในเสาร์ที่สามกรกฎาคม หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ พูดถึงมุมมองที่หลากหลายของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับที่มองเห็นเหตุปัจจัยพื้นฐานเป็นอย่างไรเห็นโอกาสศักยภาพของ The Crash การร่วงล่มในตลาดหุ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็สภาวะเงินฝืดหรือเงินเฟ้ออะไรจะมาอะไรมาก่อนอะไรมาหลังนะครับซึ่งได้พูดไปแล้วนะท่านใดที่พลาดตอนที่หนึ่งก็ต้องรอในช่วงปลายสิงหาคม หกสี่จะถึงเนี่ยนะครับ ส่วนตอนที่สองจะจัดขึ้นในเสาร์เนี่ยนะครับเสาร์ที่สิบกรกฎาคมหกสี่นี้เวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มสามชั่วโมงเต็มนะเผื่อไว้เลยนะครับประมาณสี่ชั่วโมงกว่านะครับกับ The Great Reset นะในทศวรรษ สองพันยี่สิบ การเปลี่ยนแปลงปฏิรูปครั้งใหญ่นะครับ Debt Deleverage นะการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ นะซึ่งจะเป็นตอนที่ต่อจากตอนที่แล้วนะอันนี้เป็นตอนอัปเดตนะครับก็จะเอามุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับมาตกผลึก นะผนวกเข้ากับมุมมองที่มองผ่าน Fundamental Technical และ Sentimental นะย้อนข้อมูลในเชิง ปริมาณและคุณภาพนะครับเพื่อจะคาดการณ์นะสิ่งที่เกิดขึ้นนะในปี หกสี่ หกห้า และในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับท่านใดสนใจนะก็สามารถสมัครได้อยู่ยังมีเวลาอยู่นะครับ ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้านะซึ่งการประชุมเชิงสอนออนไลน์นี้จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย ท่านใดที่สมัครสองตอนนะจะได้รับส่วนลดนะเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับไม่ดีเท่าไหร่นะแต่เกิดท่านสมัครตอนเดียวนะครับก็จะไม่รับส่วนลดนะครับ ส่วนตอนถัดไปคือตอนที่สามนะซึ่งกำลังเตรียมนะแล้วก็ มองอยู่นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะต่อจากนี้ไป นะซึ่งจะคาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จนะประมาณปลายปีหกสี่หรือเข้ามาในต้นปีหกห้านะครับอาจจะเป็นปลายไตรมาสสี่หรือ ต้นไตรมาสหนึ่งนะครับของปีหน้านะท่านใดสนใจนะครับก็ ติดตามนะข้อมูลนะในช่องผมแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องของการสูงขึ้นของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็หุ้นนะครับนะก็เป็นบทความที่น่าสนใจนะครับ ในบรรดาพันธบัตรเนี่ยมันมีความจริงอยู่ความสำคัญของ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ มีสิ่งต่างๆที่เป็นไปไม่ได้เท่าไหร่ที่คุณสามารถเชื่อได้ก่อนอาหารเช้านะคือหมายคำถาม พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีและหุ้นสหรัฐเนี่ยกำลังอยู่ในโหมดการวิ่งแข่งกันอย่างเต็มที่พวกมันแสดงให้เห็นนะถึงการคาดหวังที่ขัดแย้งกันสำหรับการฟื้นตัวแบบชะลอตัวช้าลงและการเติบโตที่แข็งแกร่งของอนาคตนะ สิ่งนั้นสามารถเป็นไปได้อย่างไรเครื่องหมายคำถามเนื่องจากว่าตลาดนั้นมันเกี่ยวกับอะไรที่ผู้เข้าร่วมนั้นคิดรวมกัน และบรรดาตลาดต่างๆคิดอย่างไรที่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างเต็มที่โดย สิบสอง ปีของการทดลองทางการเงิน การควบคุมและการบิดเบี้ยวบิดเบือนไป พวกเราต้องเปลี่ยนแปลงหนทางนั้นที่พวกเราคิดเกี่ยวกับตลาดต่างๆ และในบางครั้งนะครับในระหว่างการถกเถียงประเด็นตลาดต่างๆนะเพื่อนเขาหมายถึงผู้เขียนนะครับ ซึ่งเป็น ซี ไอ โอ ของสำนักงานครอบครัวขนาดใหญ่มาก ได้เยาะเย้ยบางสิ่งที่น่าสนใจ ผลตอบแทนนะของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สิบ ปี เท่ากันกับผลตอบแทนเงินปันผลของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อย่างตรงเป๊ะพอดีเลย คือทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งนั้นเป็นตัวเลขที่สำคัญ มันอาจจะมีนัยยะสำคัญนะที่ยิ่งไปกว่าคำตอบนั้นของเลข สี่สิบสอง การลดต่ำลงนะของผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะและการร่วงตกลงมาของผลตอบแทนเงินปันผลของหุ้นนะครับบอกอะไรแก่พวกเรานะเครื่องหมายคำถาม สิ่งนั้นคือนะการค้าขายที่ เพิ่มเงินหมุนเวียนนะกำลังจะจางลงอย่างรวดเร็วหรือไม่ การร่วงตกลงของผลตอบแทนพันธบัตรต่างๆนะก็เท่ากับการเพิ่มสูงขึ้นของราคาพันธบัตรต่างๆ และเป็นสัญญาณที่ตลาดนั้นคาดการณ์การชะลอตัวลงและการลดต่ำลงของการคุกคามจากเงินเฟ้อ แต่พวกเรานะครับยังคง <coughs> คาดหวังที่จะมองเห็นหุ้นเนี่ย ไปด้านสูงขึ้นต่อไปใช่ไหม เครื่องหมายคำถามนะ การร่วงตกลงของบรรดาผลตอบแทนเงินปันผลก็เท่ากับการเพิ่มสูงขึ้นของบรรดาราคาหุ้น และเป็นสัญญาณที่ตลาดคาดการณ์การเติบโตที่แข็งแกร่งและผลกำไร องค์กรต่างๆที่กำลังเพิ่มสูงขึ้น ในบรรดานะพันธบัตรต่างๆนะมันมีความจริงอยู่ บรรดาพันธบัตร ต่างๆนะมันเป็นเกี่ยวกับนะเรื่องของความเสี่ยงนะของสินเชื่อ การได้รับจ่ายคืนของเงินต้นและดอกเบี้ย แต่ไม่ใช่ในตลาดพันธบัตรสหรัฐ ซึ่งนั่นคือว่าทำไมเนี่ยมันถูกเรียกว่าอัตรานะที่ไม่มีความเสี่ยง ความเสี่ยงนั้นของการถือครองพันธบัตรกระทรวงการคลัง สรุปใจความสำคัญอย่างแท้จริงลงไปที่ความเสี่ยงของเงินเฟ้อ อะไรก็ตามของผู้เตรียมความพร้อมเสรีชนนะที่ถูกมองด้วยสายตาว่าบ้าที่กำลังแอบซ่อนอยู่ในที่ซ่อนบนเขา พูดว่า รัฐบาลสหรัฐกำลังจะผิดนัดชำระหนี้ของหนี้สิน คือความเป็นไปได้นะครับ ห้าสิบ ซิกมา ซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้น แต่เงินเฟ้อนะจากการกัดกินมูลค่าของพันธบัตรนั้นในทุกวันนี้ในเทอมของกำลังซื้อของมันเมื่อเทียบกับกำลังซื้อของมันในอนาคตนะจุดที่มันครบกำหนดไถ่ถอน เงินเฟ้อที่ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งลดมูลค่าของพันธบัตรและราคาของมันในวันนี้ควรสะท้อนสิ่งนั้น เงินเฟ้ออาจจะสามารถเกิดปรากฏผ่านทางราคาต่างๆที่สูงขึ้น และลดถอยลงของความเชื่อมั่นในสกุลเงินซึ่งได้สร้างเงินเฟ้อขณะที่มูลค่าอนาคตของมันร่วงลง ถ้าคุณตั้งสมมติฐานว่าเงินเฟ้อเป็นศูนย์ ในขณะที่ตลาดนั้นดำเนินไปอย่างชัดแจ้งเมื่ออัตราความเสี่ยงเป็นศูนย์ของสิบปีอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่มีความเสี่ยงด้านขาลงของการถือครองพันธบัตรคลัง คุณจะมีความสุขนะที่จะสะสม หนึ่งจุดสามสี่ ดอลลาร์นะสำหรับการลงทุนแต่ละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ในกึ่งรายปี และราคานั้นของเบียร์หนึ่งขวดหรือแมคโดนัลด์หนึ่งชิ้นในระยะเวลา สิบ ปีจะเป็นเหมือนเช่นเดิมเป๊ะตามที่เป็นอยู่ในวันนี้ แต่วงเล็บนะครับ ซึ่งมันจะไม่เป็น บรรดาพันธบัตรต่างๆนะได้วิ่งแข่งขันกันอย่างเข้มแข็งนะในไม่กี่สัปดาห์มานี้นะกำลังบอกพวกเราอย่างชัดเจนถึงความคาดหวังต่างๆของการฟื้นตัวของโลกอย่างแข็งแกร่ง ได้ทำให้ชะลอช้าลง มีด้านสูงขึ้นเล็กน้อยที่จะถือครองพันธบัตรต่างๆเพียงแค่ความแน่นอน ถ้าเศรษฐกิจโลกนั้นดำเนินสายไปสายมาบางทีนะคุณจะไม่ได้รับสองดอลลาร์กลับคืน นะสำหรับการลงทุนหนึ่งร้อยดอลลาร์ของคุณ หนทางเดียวที่คุณได้รับมากกว่าณจุดครบกำหนดไถ่ถอนก็คือว่าถ้า พวกเรามองเห็นเงินฝืด เมื่อราคาของเบียร์หนึ่งขวด นั้นต่ำลงในระยะเวลาสิบปีกว่าที่มันเป็นอยู่ในวันนี้นะฮะ แต่พวกเราทราบว่าโลกนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความไม่แน่นอนอย่างมาก มันถูกแสดงโดยการเคลื่อนย้ายและการแตกหักนะของห่วงโซ่อุปทานและข้อขัดแย้งนะทางการค้าที่เพิ่มสูงขึ้น และ protectionism นะครับลัทธิกีดกัน เงินเฟ้อไม่เพียงแค่ความเป็นไปได้เท่านั้นนะฮะแต่มันถูกปักหมุดอยู่ และสิ่งนั้นหมายความว่ากองทุนเงินบำนาญใดๆที่กำลังซื้อพันธบัตรวันนี้เพื่อจ่ายเงินบำนาญของคุณพรุ่งนี้กำลังจะร่วงตกลง นอกเสียจากว่านะพวกเขาจะหาหนทางอื่นต่างๆนะที่จะสร้างผลตอบแทน มันเป็นปัญหาเดียวกันนะถ้าพวกเขาซื้อหุ้นพันธบัตรระยะยาวนะมีสมรรถนะที่เหนือกว่า แต่ทุกวันนี้พวกเราเชื่อว่าบรรดาหุ้นต่างๆเป็นสถานที่เพียงแห่งเดียวที่จะสร้างอัลฟาถ้าคุณต้องการไปด้านข้างบนดังนั้นซื้อหุ้นต่างๆถ้าเศรษฐกิจโลกนั้นวิ่งแข่งขันและเติบโต ดังนั้นกำไรต่างๆสูงขึ้นและบรรดาบริษัทต่างๆกลายเป็นมีมูลค่ามากขึ้น แล้วด้านด้านข้างล่างล่ะเครื่องหมายคำถามนะถ้าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวบรรดาบริษัทต่างๆทำเงินได้น้อยลงราคานั้นร่วงหรือพวกมันเนี่ยล่มสลายอย่างสมบูรณ์ นะและคุณไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลย ตลาดทั้งสองนั้นเนี่ยสามารถกำลังบอกพวกเราถึงเรื่องราวนะที่ขัดแย้งกันเช่นนั้นได้อย่างไรเครื่องหมายคำถามนะ การบิดเบี้ยวบิดเบือนเป็นสิ่งที่เลวร้ายมันสร้างผลกระทบร้ายต่อจิตใจ และพวกเขาสร้างเส้นทางให้พวกเราคิดเกี่ยวกับบรรดาตลาดต่างๆ และสิ่งนี้เป็นอะไรนะที่เขาหมายถึงผู้เขียนนะครับประจักษ์แจ้งความจริงอย่างทันทีทันใดเมื่อวันนี้เมื่อพูดคุยกับเพื่อนของเขา พวกเราทั้งหมดนะได้บันทึกในสิ่งเดียวกันนั้น นะ เหล่านั้นของพวกเรานะของบางช่วงอายุนะกำลังเฝ้ามองคน อ่อนวัยกว่านะที่มีจิตใจที่คล่องแคล่วว่องไวนะทางการเงินมากกว่านะได้เข้าควบคุมธุรกิจของพวกเรา สิ่งนั้นเป็นเรื่องปกติ พวกเขามีมุมมองที่แตกต่างและการอ่านที่แตกต่างต่ออะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น และไม่มีใครเลยนะในการเงินโลกทุกวันนี้ที่อายุต่ำกว่า สามสิบสอง นะที่เคยรับทราบ บรรดาตลาดต่างๆซึ่งถูกบิดเบี้ยวบิดเบือนไปโดย คิว อี คิดเกี่ยวกับมันสักเดี๋ยว บรรดานโยบายธนาคารกลางต่างๆนะที่ยึดครองอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำอย่างเทียมๆและพวกมันถูกตั้งให้พร้อมเสมอที่จะสนับสนุนบรรดาตลาดโลกต่างๆจากผลที่ตามมาของบรรดาเงื่อนไขต่างๆของฟองสบู่ที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งเป็นสาระที่โดดเด่นของตลาดมาเป็นระยะเวลา สิบสอง ปีในขณะนี้ คนรุ่นนายธนาคารและผู้จัดการการลงทุนต่างๆที่ฉลาดมากกำลังเติบโต เข้า สู่ตำแหน่งอาวุโสนะทั่วทั้งอุตสาหกรรมการเงินทั่วโลกเป็นที่ทราบกันนะครับไม่มีสิ่งอื่นใดอีก มันสร้างความมหัศจรรย์ให้เขาหมายถึงผู้เขียนนะครับในการถกเถียงกันต่างๆภายใน ของตนเองว่าการแบ่งแยกกันอย่างไรระหว่างพวกเรานะที่อยู่รอดไม่กี่คนของคนแก่หัวโบราณนะผู้ซึ่งจดจำการแครชของสกุลเงินตลาดเสรีต่างๆการล่มสลาย นะครับของ เอ่อตลาดพันธบัตรต่างๆและการล้มคว่ำนะหุ้นต่างๆ และนักการเงินที่อ่อนเยาว์กว่าผู้สามารถนะเพียงแค่ยอมรับการบิดเบี้ยวบิดเบือนนั้นที่ถูกสร้างโดยบรรดานะธนาคารกลางต่างๆที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น เพื่อเป็น ปัจจัยหนึ่งนะที่จะสรุปนะในการคาดหวังตลาดของพวกเขา สิ่งนั้นนะครับบางทีทำไมใครๆที่อายุเกิน สี่สิบ ปีเนี่ยเป็นเช่นนะอย่างหมีและทำให้เชื่อว่าตลาดนั้นมันไม่เสถียรในขณะที่คนรุ่นที่อ่อนเยาว์กว่านะยอมรับไปได้ไกลกว่าของการบิดเบี้ยวบิดเบือนนั้นว่ามันเป็นความจริงของตลาดที่ถาวร จำไว้ว่า ยามที่มันมาถึงนะการสร้างผลตอบแทนการลงทุน มันไม่ใช่อะไรที่คุณคิด แต่คืออะไรที่ตลาดนั้นคิดสิ่งนั้นสำคัญ มันเป็นเพียงแค่เครื่องจักรกล ของการลงคะแนนโหวต วงเล็บนะครับ และอย่างไรก็ตามนะหนทางเดียวที่บรรดาทุนต่างๆกำลังจะสร้างผลตอบแทนที่เหมาะสมในบรรดาตลาดต่างๆเหล่านี้บางทีนะต้องย้ายออกไปจากบรรดาสินทรัพย์ทางการเงินที่ถูกบิดเบี้ยวบิดเบือนไปวงเล็บนะครับพันธบัตรต่างๆและหุ้น และเริ่มต้นการซื้อนะบรรดาสินทรัพย์ของโลกต่างๆที่แท้จริงที่ยึดโยงอยู่กับความเป็นจริง สิ่งนั้นคือเรื่องราวสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจนะว่าขณะนี้นะครับทั้งตลาดหุ้นก็สูงขึ้นนะตลาดพันธบัตรราคาก็สูงขึ้นนั่นคือดูจากยิวที่ต่ำลง นะครับนักวิเคราะห์ท่านนี้ก็เลยพูดให้ฟังว่านะเขานะหลังจากที่เขามองวิเคราะห์ว่ามันแปลความหมายได้ทั้งว่า นะครับการที่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะครับนะกำลังสูงขึ้นเนี่ยนะมันบ่งบอกถึงว่า ปัญหาความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลงเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับเข้าไปลงทุนนะครับในตลาดพันธบัตรนั่นเองเพราะว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยมันจะดีสำหรับเฉพาะเงินฝืดนะครับในช่วงสิบปีข้างหน้านั้นบรรดาพวกกองทุนต่างๆที่เข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีเนี่ยนะก็แบบว่านะเขามองเห็นว่าภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันจะชะลอตัวนะฮะ ส่วนในขณะกันเองเนี่ยไอตัวหุ้นก็พุ่งสูงขึ้นนะหุ้นนี่มันบ่งบอกถึงว่านะครับมีการเติบโตที่รออยู่ข้างหน้านะเศรษฐกิจที่เติบโตรออยู่ข้างหน้านะเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าในระหว่างนี้นะครับนะทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้นได้นะทำไมถึงมีมุมมองนะครับว่ามันมีทั้ง จะเกิดสภาวะนะเศรษฐกิจที่ ชะลอตัวช้าลงในนั้นเองก็มีความคาดหวัง นะครับว่าหุ้นจะเติบโตขึ้นนะครับ จะราคาสูงขึ้นนะเพราะมาจากเศรษฐกิจนะครับที่จะแข็งแกร่งในอนาคตนะครับ เขาก็เลย ปิ๊งขึ้นมานะคิดขึ้นมาได้ว่าเนี่ยมันอาจจะมาจากนะสิ่งที่เขาพูดถึงว่าคนรุ่นหนุ่มนะครับที่อายุประมาณ สี่สิบเนี่ยนะก็คือ ในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับนะเขาก็ มองเห็นนะไอ้ระบบนี้ที่เติบโตขึ้นนะแล้วเขาก็กลายเป็นนายธนาคารแล้วก็นักการเงินนะครับที่กำลังจะเป็นอาวุโสอยู่นะที่เข้ามาบริหารจัดการในตลาดทุนตลาดหุ้น ตลาดพันธบัตรในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีมุมมองแตกต่างจากคนรุ่นก่อนนะคนที่ อาจจะอายุมากแล้วนะครับอย่างรุ่นผมเนี่ยห้าสิบกว่าขึ้นมาแล้วนะซึ่งมองแตกต่างกันว่าขณะนี้ตลาดมันไม่เสถียรนะแต่สำหรับคนรุ่นหนุ่มสาวจะมองว่าตลาดมันโอเคเขายอมรับนะครับการที่พิมพ์เงินเข้ามาแล้วมันเกิดการบิดเบี้ยวบิดเบือนอย่างนี้เขาก็มองว่ามันไปต่อได้นั่นเองนั่นคือมองเห็นที่แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นเขาจึงสรุปในตอนท้ายว่ามันก็อยู่ที่ตลาดตัดสินนั่นเองนะซึ่งเราต้องดูกันต่อไปนะครับว่าในปี หกสี่ หกห้า นี่จะเป็นอย่างไรจะเป็นเหมือนคนหนุ่มสาวที่มองว่าตลาดนี้จะไปต่อได้หรือจะเป็นแบบคนรุ่นก่อนที่มองว่าตลาดนี้ไม่เสถียรนะจะเกิดการปรับตัวนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ